อ้าวพี่สังหายไป
อ่างั้นเดี๋ยวเอาตาผมเล่ามั่งแล้วกันนะ มันเป็นเหมือนเรื่องของคุณนั่นแหละก็คืออ่าผมไม่ได้เจอเองนะอันนี้อะแต่คือแบบเป็นเรื่องที่เจอมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนผมอ่ะ
โมโหว่าโมโหอะ
อ๋อคิดเอง
เป็นเรื่องที่ครูเขาเจอ
มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 
ได้ เป็นเรื่องอาจารย์ได้เลย
ก็ลองทำ
อ่ะ โอเค
ตอนฉันมาตรงนี้มันทำให้ฉันอยากจะ
มันมันเป็นเรื่องที่อ่ะคือ
ไปจุติใหม่
เป็นเป็นช่วงที่ ปิดปิดเทอมกันแล้วอ่ะคือเข้าใจอารมณ์เด็ก
บ้าง
feel ปิดเทอมแล้วแบบเขาติดพวก
เนี่ยหรอเจ๊เข้าโรงพยาบาล
ไอ้มสติดรออะไรไหมที่เขาต้องมาแก้กันนะแบบติดกิจกรรมอ่ะ
อ่าแล้วก็ อะไรนะเสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือด
อ่ะ ส่วนส่วนใหญ่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอะ
เด็กเด็กติดกิจกรรมคือเขาจะให้มาทำอะไรพวกแบบ
สภาพแบบ
ช่วยบูรณะนู่นนี่นั่นทำประโยชน์ให้พวกโรงเรียนใช่ไหมล่ะ
ระวังดอกตลาด จ้า
หรือทำชั่วโมงให้มันครบอ่ะ ซึ่งไอ้เรื่องมันมีอยู่ว่าคือครูผมอะ ไอ้
อ่า
มันเป็นตึกที่กำลังทำ
ไข่เดียว
มันมันไม่ใช่ตึกที่กำลังทำอะมันเป็นห้องที่กำลังบูรณะใหม่ซะมากกว่า
เอาอี
เรียบร้อยเลย
และคืออ่ะเขาก็เอาเด็กที่ติดพวกไอ้มสติดรออะไรที่แบบพวกติดกิจกรรมอะ
หรอ
เอาเอาเอามาช่วยแรงงานเพื่อให้มันครบชั่วโมง
แล้ว
คือเขา ครูแกบอกเลยว่าอะไรวะนั่งทำกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะ
ไม่บี
จนถึงอะไรวะ เที่ยงเที่ยงคืนกว่า
แต่ตอนนี้อาการ
เล็กตุ้ม
ไม่ได้กินยา
ๆแล้วคือไอ้ความตอนนั้นอะคือแบบ
ไม่ต่างแล้วก็
นักเรียนส่วนใหญ่ที่ไปช่วยอะไรอย่างงี้เขาจะใส่พวก
ยา
ชุดชุดนักเรียนกันเฉยๆอะใส่ชุดนักเรียนกางเกงพละอะไรอย่างงี้บางคนใส่ชุดนักเรียนบางคนก็ใส่ชุดพละไปเลยอะ
เออแบบเหมือนหมดแรงแล้วคือจากทุกครั้งอ่ะเลือด
แต่คือ
นั่นเลือดไหล
ไอ้ไอ้ตอนทำอะไรใกล้เสร็จแล้วอะคือ มันเหลืออีกไม่กี่วันใช่ไหมที่
หนักเลยเหรอ
ใกล้เสร็จแล้วก็คือครูแกก็แบบมันเหลือนิดหน่อยอะครูแกเลยบอกให้เด็กกลับก่อนมันก็ดึกแล้วมันจะดึกมากไง
เหมือนเสือก
ก็เลยอะไรอะ
หนึ่ง
ให้ให้เด็กกลับกลับก่อนใช่ไหมคือไอ้ระหว่างนั้นอะครูแกก็เช็คห้อง แบบเช็คเช็คห้องว่าเอ้ยมันมันมันเสร็จหรือยังคือเตรียมจะล็อกห้อง
กันใช่ไหมครับ
คือเดินไปเอากุญแจใช่ไหม
ใช่ก็มีอยู่
แล้วคือขึ้นมาคือตอนนั้นอาจารย์แกบอกเลยว่า ว่าไม่มีเด็กอะอยู่แล้วสักคนเลยอะไม่มีเลย
ทำไมทำไม
แต่แต่แต่เหมือนแบบอาจารย์อะเห็นเลยแบบเห็นเป็นชุดเลยอะเป็นชุดนักเรียนโรงเรียนผมเนี่ยแหละ
ไว้ แล้วก็
ก็ก็คือแบบเป็นชุดนักเรียนโรงเรียนผมอะเดินแบบวิ่งวิ่งเข้าไปในห้อง
ดีแล้ว
ห้องที่กำลังทำอยู่อะ
วิตามินเต็ม
แบบวิ่งเข้าไปใช่ไหมมันเขาวางโต๊ะอะไรแล้วล่ะคือแบบ
เอามา
อาจารย์แกก็คิดว่าเด็กมันพิเรนลืมอะไรหรือเปล่าเลยอาจารย์แกเลยตะโกนไปก่อนแบบแม่แม่แม่จะล็อกห้องแล้วเด้อสูสูรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยไหม ตามภาษาคนแบบผู้แบบ คนที่เขามีอายุกันแล้วอะใช่ไหมล่ะ
ดูแลตัวเองครับ
อันนี้มาหาเพื่อนหรือเปล่า
ก็ก็คือ อาจารย์แกก็คิดแบบเป็นนักเรียนเลยใช่ไหมก็เดินเข้าไปในห้องแบบ จะออกมากันได้ยังเนี่ย
รู้แฟนชื่อ
ปรากฏเข้าไปอ่ะก็น่าจะเป็นอะไรที่พวกคนเดาได้ก็คืออะไรวะห้องห้องมันอ่ะ แม่งไม่มีใครเลยอะอาจารย์แกก็ดูแบบ
อะไรปะ
ใต้โต๊ะ
ใช่ครับ
ทุกซอกทุกหลืบมันเปิดไฟไม่ได้บอกก่อนห้องมันยังทำไฟไม่เสร็จ ใช่ห้อง
คุณตา
ห้องมันยังทำไฟไม่เสร็จเลยอ่ะเปิด
ไม่เอาเลย
สรุปอะแม่งไม่มีใครเลย
เจ
เต้จัด
อาจารย์แบบเห็นอย่างนั้นอะไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้อะไรอะ
สวัสดี
อาจารย์แกรีบวันนี้เลยอาจารย์แกแม่งอะบอกเลยว่าอะไรวะอ่ารีบออกมาจาก
มาไม่ กระลูก เจไม่ใช่
ห้องอะรีบรีบล็อกห้องเลยอะแล้วรีบลงเลย
มอน
มันก็เรื่องก็ประมาณเนี้ย
เจไม่ใช่โปเกมอนนะ
อันนี้คือได้ยินมาจากครูเหรอพี่
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่เป็นครูที่สนิทมากๆคนหนึ่ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนที่น่าเคารพมาก
นะโกอย่ามาแย่งเจ้เราด้วยนะไม่ให้นะ
อะไรนะคะ
แต่คือผมผมอะถามว่าอยู่ในเหตุการณ์ไหมไม่ไม่ผมไม่ติดมสอะไรแต่คือถามว่าผมไปตอนเขาสอบไหมคือผมไปอะคือผมไปกับเพื่อนเฉยๆคือไปดูมันแก้กิจกรรม
ครับพี่
ใช่
เฉยๆแต่มันกลับก่อนนะ
อันนี้แตงไทยเว้ย
ตรงไหน
ไม่มีตังค์นะ
พามันกลับก่อนอะไรอย่างนี้
โอ้โหแม่งเล่นหมดอ่ะ
น่นน่าคือเรื่องที่เกิด
จบ
เดี๋ยว
จบ
ใจเย็นสิ
จบ จบ
เรานะนี่นะคะ
ตกใจมีอีกไหมพี่
หรือเรียกแฟนเฉยๆก็ได้ค่ะ